หลายคนคงเคยเห็นปรากฏการณ์ที่นักเคลื่อนไหวด้านสิ่งแวดล้อมโจมตีงานศิลปะ ทั้งสาดซุปใส่ภาพวาดโมนาลิซา ทากาวให้ตัวเองติดกับกรอบภาพวาด Girl with a Pearl Earring หรือพ่นสีสเปรย์บนอนุสรณ์สถาน Stonehenge ที่เห็นคือตัวอย่างการประท้วงโดยสันติของ Just Stop Oil กลุ่มนักเคลื่อนไหวด้านสิ่งแวดล้อมในสหราชอาณาจักรที่เน้นรณรงค์เรื่อง Climate Change หรือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่เกิดจากฝีมือมนุษย์ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง Just Stop Oil พยายามเรียกร้องให้รัฐบาลสหราชอาณาจักรยุติการออกใบอนุญาตให้โครงการผลิตน้ำมัน ก๊าซ และเชื้อเพลิงฟอสซิลใหม่ทั้งหมด เป้าหมายหลักคือจะทำสนธิสัญญาฟอสซิล หรือ Fossil Fuel Treaty ร่วมกับรัฐบาล เพื่อหยุดการสกัดและเผาเชื้อเพลิง ก๊าซ และถ่านหินภายในปี สองพันสามสิบ นอกจากการโจมตีผลงานศิลปะและสถานที่สำคัญต่างๆ Just Stop Oil ยังจัดการประท้วงโดยไม่ใช้ความรุนแรงรูปแบบอื่นๆ เช่น ปิดถนน ปีนรถบรรทุกน้ำมัน บุกการแสดงละครเวที รวมไปถึงก่อกวนการแข่งขันฟุตบอลด้วยการวิ่งเข้าไปในสนาม แล้วมัดตัวเองไว้กับเสาประตู แม้จะเป็นแคมเปญด้านสิ่งแวดล้อม แต่หลายคนมักวิจารณ์ว่ากลุ่ม Just Stop Oil ใช้วิธีที่ผิดกฎหมาย ไม่สมเหตุสมผล และยังสร้างความเสียหายแก่สาธารณะด้วย อย่างไรก็ตาม เหล่านักเคลื่อนไหวเคยกล่าวว่า พวกเขาไม่ได้อยากทำลายงานศิลปะ แต่ต้องการสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับภาวะฉุกเฉินด้านสภาพอากาศ และดึงดูดสมาชิกใหม่ๆ ที่ใส่ใจปัญหา Climate Change เหมือนกัน ทุกครั้งที่ลงมือพวกเขาต้องการสื่อสารว่า บนดาวเคราะห์ที่ล่มสลายจะไม่มีงานศิลปะใดหลงเหลืออยู่ และดูเหมือนว่าพวกเขาจะพยายามสร้างความเสียหายให้น้อยที่สุด ตัวอย่างเช่น เหตุการณ์สาดซุปใส่ภาพวาด Sunflowers ของแวนโกะเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ถึงแม้ว่าจะดูรุนแรง แต่กรอบรูปได้รับความเสียหายเล็กน้อย ส่วนภาพวาดก็ไม่ได้รับความเสียหายใดๆ เพราะมีกระจกป้องกันไว้ ส่วนเหตุการณ์เมื่อมิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ นักเคลื่อนไหวสองคนถูกจับ หลังฉีดสเปรย์สีส้มใส่ Stonehenge ซึ่งเป็นมรดกโลกของยูเนสโก แต่ทาง Just Stop Oil อธิบายว่าผงสีที่ใช้ทำจากแป้งข้าวโพด ซึ่งจะถูกชะล้างไปได้เอง ด้านดรนิก แมริแมน ประธานเจ้าหน้าที่บริหารองค์กรการกุศล English Heritage กล่าวว่าหลังจากผู้เชี่ยวชาญทำความสะอาดสถานที่ดูเหมือนจะไม่มีความเสียหายที่มองเห็นได้ อย่างไรก็ตามในตอนนั้น ริชี ซูแนก อดีตนายกรัฐมนตรีสหราชอาณาจักรได้กล่าวว่าการโจมตี Stonehenge เป็นการก่ออาชญากรรมที่น่าละอาย ส่วนเคียร์ สตาร์เมอร์ นายกสหราชอาณาจักรคนปัจจุบันก็เคยกล่าวว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นกับ Stonehenge รุนแรงมาก และกลุ่ม Just Stop Oil ถือเป็นองค์กรที่น่าสมเพช ในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา Just Stop Oil ได้โจมตีงานศิลปะหลายสิบครั้ง ซึ่งถือว่าประสบความสำเร็จในการเรียกร้องให้คนทั่วโลก หันมาฟังสิ่งที่พวกเขาต้องการจะสื่อสาร แต่ในเรื่องของข้อเรียกร้องอาจยังไม่คืบหน้าเท่าไหร่ เพราะในปี สองพันยี่สิบสาม รัฐบาลภายใต้การนำของริชี ซูแนกได้เดินหน้าออกใบอนุญาตมากกว่า หนึ่งร้อย ใบ ให้บริษัทเอกชนเจาะหาน้ำมันและก๊าซในทะเลเหนือ ส่วนรัฐบาลสหราชอาณาจักรชุดปัจจุบันก็ยังไม่ลงนามสนธิสัญญาฟอสซิล และยังไม่มีท่าทีจะร่วมมือกับ Just Stop Oil แต่อย่างใด ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง มีนักเคลื่อนไหว Just Stop Oil ถูกจับกุมรวมกว่า สามพัน คน ส่วนใหญ่โดนข้อหาวางแผนและก่อเหตุ ส่วนนักเคลื่อนไหวรายอื่น ๆ ที่ทำลายงานศิลปะและบุกรุกสถานที่ต่าง ๆ ก็ถูกจับกุมและตั้งข้อหาทำลายทรัพย์สินและบุกรุก โดยปัจจุบันมีนักเคลื่อนไหว Just Stop Oil ถูกจำคุกทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คน แม้ว่า Just Stop Oil จะโดนคนหลายกลุ่มต่อต้าน และเจอความท้าทายเพิ่มขึ้นเรื่อย ๆ เช่น กฎหมายต่อต้านการประท้วงฉบับใหม่ของสหราชอาณาจักร แต่ทุกวันนี้พวกเขาก็ยังเคลื่อนไหวและแสดงจุดยืนอย่างต่อเนื่อง เพื่อรณรงค์เรื่องสิ่งแวดล้อม และย้ำถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นกับโลกของเรา พร้อมกับตั้งคำถามว่าระหว่างศิลปะกับชีวิต อะไรมีค่ามากกว่ากัน